Cherprang TV
เอ้ยอยากเข้าบ้านแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
กล่องอะไรใครอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะพ่อ
ไม่รู้เฮ้ยแต่เขาเขียนว่าห้ามยะเขาเขียนว่าห้ามเข้าอันตรายให้พ่อท้าพิสูจน์ก่อน
เปิดได้ไหม ฮะ เอาพ่อจะเข้าเลยเหรอ ฟังลูก พ่ออยากลองอ่ะ
โอ้ย
พ่อพ่อเป็นไรอ่ะพ่อเป็นไร ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
เอ้ยอยากเข้าบ้านแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
กล่องอะไรใครอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะพ่อ
ไม่รู้กล่องอะไรใครเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย เขาเขียนว่าอันตรายห้ามเข้า
ฮะ มันมีอะไรอยู่ข้างในถึงห้ามเข้า
อ้าว ฮะ
มีอะไร
อะไรอ่ะกล่องอะไรจะปากล่องอะไรเนี่ย
ฟังรู้ไหม เฮ้ยเราต้องท้าพิสูจน์
มันเปิดได้หรือเปล่าเปิดได้ไหม
เฮ้ยแต่เขาเขียนว่าห้ามยะเขาเขียนว่าห้ามเข้าอันตราย
ฮะ
ลองเปิดดูดิ
เราดู
แอบดูดิ
ไม่เห็นมีอะไรอ่ะพ่อ
เปิดเลยทั้งนั้นนะ
จะปังลบจะปังลบจะปังลบ
ลบลบลบ ไม่เห็นมีอะไรมีเก้าอี้อันเดียวเองอ่ะ
เอ้า นี่กล่องอะไรเนี่ย มีเก้าอี้อันเดียว กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่รู้
กล่องอะไรเนี่ย
เขาบอกห้ามเข้าเอ้า
เอ้า เฮ้ยจะปังอย่าเข้าไม่เอา
ให้พ่อเข้าก่อนให้พ่อลองท้าก่อนให้พ่อท้าพิสูจน์ก่อน
ฮะ เอาพ่อจะเข้าเลยเหรอ
เออ
มันเป็นต้องเป็นกล่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ
นะ ใช่เขียนไว้เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปดูพิสูจน์ให้ดูนะมันเป็นกล่องอะไร
อืม
พ่อห้ามเข้า
พ่อห้ามเข้าพ่อ
เดี๋ยวเข้าแป๊บหนึ่ง
จะปังลูก พ่ออยากลองอ่ะ
โอ้ย
พ่อพ่อเป็นไรอ่ะพ่อเป็นไรจะปังเปิดดูสิ อ้าวพ่อเป็นแมวเฮ้ย จะปังไม่น่าเขาบอกว่าห้ามเข้าโอ้ยพ่อกลายเป็นแมวอ่ะแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะจะปังเอาพ่อกลับเข้ากล่องคืนเนาะเนาะ โอ้ พ่อกลายเป็นแมวไปเลยไปเลยเฮ้ยแล้วแล้วพ่อจะกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมไหมเนี่ย พ่อ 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 เฮ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อ
เอ้ย
เฮ้ยมาพ่อกลับมาแล้วไปเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยโอ้
เออพ่อ
เฮ้ย
แมว
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเมื่อกี้พ่อเป็นไร
โอ้ พ่อกลายเป็นแมวอ่ะ
เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าห้ามเข้าไม่ใช่จริงด้วยผมไม่เอาดีกว่า
โอ้ ฮะ
เฮ้ย
พ่อกลายเป็นแมวอ่ะ
เฮ้ย แต่พ่อก็อยากรู้นะว่าถ้าเฌอปรางเข้าแล้วเฌอปรางจะกลายเป็นอะไรอ่ะ
เออจะปังอยากรู้ไหม จะปังอยากเป็นแมวเหรอ
โอ้
ไปอยากเป็นแมวเหมือนกัน
อุ้ยแล้วถ้าเกิดมันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วพ่อ
เหรอ เออ เอาลองดู
เอาจะปังเข้าไปจะปังดูสิว่าจะปังจะเป็นอะไร โอ้ โอ้
ไปด้วย
เอ้า
เฮ้ย
ลูกเรากลายเป็นตุ๊กตาหมี
เฮ้ยเฌอปรางโอ้
เอ้า
เฌอปรางโอ้ยเฮ้ย
อุ้ยพ่อไม่เอาไม่ให้ลูกเป็นตุ๊กตาหรอกแล้วเราจะอยู่กับลูกยังไงเอาเอาเข้าไป
เฮ้ยเอากลับเข้าที่เดิมเอาเฌอปรางกลับมาดีกว่า
เออไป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 
เฮ้ย
เฮ้ย
สงสัยลูกกลับมาแล้ว
ลูกเราคงกลับมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
กลับมาแล้ว
เมื่อกี้เฌอปรางกลายเป็นอะไร
เฌอปรางอยากรู้ไหมว่าเฌอปรางกลายเป็นอะไรเมื่อกี้ ปางกลายเป็นอะไร
เป็นหมี
เหรอโอ้
เหรอ โอ้ย
โหแล้วร้องด้วยเฮ้ย
ไปตามแม่ แม่ลอง
สนุกไหม สนุกเลยเหรอ
แม่ลอง
แล้วถ้าแม่ไม่กลับมา
กลับมาต้องกลับมา
เพราะว่าคนที่สามแล้วนะเนี่ยเออ
เหรอ เออเอาลองลอง
อ่าได้ได้ได้โอเค
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
โอเค
ปัง เฮ้ยเฌอปรางเรามาเปิดดูดิแม่กลายเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยพ่อว่าพ่อว่าแม่กลายเป็นอะไรเราลุ้นกัน เฮ้ย แม่กลายเป็นไก่อะดูอ้าปากด้วย เฮ้ย โอ้โหแล้วแม่ มาเอาแม่กลับคืนร่างเดิม
ไม่เอาไม่เป็นไก่ไม่เป็นไก่ช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่บอกไม่เป็น โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยโอเค
เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลย
รอแป๊บนึง มาปิดประตูมาปิดประตูเร็วให้แม่กลับมาเออ
กลับมาแล้ว
อ่ะ เฮ้ยแม่เมื่อกี้แม่กลายเป็นไก่
ฮะ เออไม่น่ายังขันติดปากอยู่เลยอ่ะ
โอ้เหรอเออเฮ้ยไม่เอาแล้วคู่นี้พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากเป็นไก่
ต่อไปฟัง้
โอ
ปังจะเป็นอะไรลูก
เป็น
ปังจะเป็นอะไร ปังเข้ามาสิ ปังเข้ามาปังอยากเป็นอะไร
ปลาฉลาม
โอเคเอาเข้ามา
เฌอปรางเฌอปรางจะเข้าอีกรอบนึงนะเราเข้าอีกแค่คนละรอบพอเนาะถ้าเผื่อเดี๋ยวมันไม่กลับคืนมาน่ะแม่รู้สึกว่ากล่องมันจะไอ้นี่แล้วนะ
มา บ๊ายบาย
เออ สนุกเลยพอแล้วพอแล้วอืม
เดี๋ยวให้เฌอปรางกลายเป็นอะไรก็ดูใหม่
ลูกเราจะกลายอยากลูกเราอยากเป็นอะไรนะ
ปลาฉลาม
เหรอจะเป็นปลาฉลามจริงหรือเปล่าอืมลองดูสิเปิดดูสิ
ใช่ ลองดูกันเดี๋ยวพ่อแอบดูก่อน
ใช่ไหม
โอ้โหมืด
นี่มีสีมีเสียสีสีชมพู
สีชมพู
เออ
เฮ้ยกลายเป็นปลาฉลามจริงด้วย
กลายเป็นปลาฉลามกลายเป็นปลาจริงด้วย
เบบี้ชาร์คจริงด้วยเฮ้ย
โอ้ย
ไม่เอาหรอกลูกโอ้ให้ลูกกลับไปเหมือนเดิมดีกว่า
โอ้กลับไปเป็น เออกลับไปเหมือนเดิมดีกว่าปะ
เอากลับมานะ
กลับมานะ
พ่อเนี่ยเป็นปลาฉลาม
เฮ้ย เฮ้ยลูกกลับเป็นคนแล้วแน่ๆเลย
โอ๊ย กลับเป็นคนแล้วแน่ๆเลยมีเสียง
ดูกัน เฮ้ยนี่ไง
ว้า
เฮ้ยมาออกมา
ย ออกมาออกมาออกมาเลยทีนี้แม่บ้าง
เฮ้ย เออพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ขออีกรอบนึงสนุกว่ะพ่อแล้วกัน
เดี๋ยวไม่กลับมานะ
อู้กลับมา
เอออ่ะพ่อเป็นไรดูที่มันจะกลายเป็นอะไร
อืม เออดูสิก็ดูเขาปางคอยลุ้นนะว่าพ่อกลายเป็นอะไร จะปังมาจับประตูแล้ว
โอ้ ยเปิดหน่อย
จับประตู ตุ๊กแก ตุ๊กแกอ้ายจะปังเฮ้
กลับเป็นตุ๊กแกแล้ว
ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว ตุ๊กแก เฮ้ยปิดเลยดีกว่าปิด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 เฮ้ยน่ากลัวพ่อกลายเป็นตุ๊กแกโอ้ยน่ากลัวเฮ้ยอาจจะปังลงพ่อออกมาแล้ว ตุ๊กแก เฮ้ย ตุ๊กแก เฮ้ยเมื่อกี้พ่อกลายเป็นตุ๊กแกตัวเบลอเลยน่ากลัวโอ้
เหรอ ร้องเลยอ่ะ
ย
พอดีกว่าพ่อไม่เอาละ
เอ้ยไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วกล่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออจะปังจะเข้าอีกไหม จะปังอยากเข้าอีกเหรอ
ไปจะ เออเอา
โอ้จะปังเข้าอีกอ่ะขอจะปังเข้าอีกอ่ะจะปังอยากเป็นอะไรอ่ะ
เป็นที่ห้อง
เอออยากเป็นพี่ห้องเอาเอาลองดู
อืมโอเคโอเค อ่ะลองดูอีกครั้งเดียวนะแต่ว่าแม่หนูว่าแม่หนูไม่เข้าแล้วว่ะแม่หนูกลัว
เฮ้ยเฮ้ยลูกร้องแล้วดูที่ลูกจะกลายเป็นอะไร
โอ้ยลูกร้องไหนดูสิ ก็เขาบอกว่าอยากเป็นพี่ฮงอ่ะ
เหรอ
อืมดูสิ
เฮ้ย
ว้า
นี่เป็นเจ้าหญิงอ่ะ
ว เป็นเจ้าหญิงเลยอ่ะโอ
โอ้ เข้ามาเป็นเจ้าหญิงได้เหร้อโอ้สวยอ่ะ
สวยจังเลยถือถือตุ๊กตาหมาพี่ฮ
โอ้โห
งว้าวไหนดูสิไหนหมุนสิโอ้
อือหื
หมุนสิลูกโอ้
อ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้โหสวยเป็นเจ้าหญิงเลยเหรอ
อ้าวพ่อแล้วทำไมตู้เขาถึงเขียนว่าอันตรายห้ามเข้าอ่ะ
ก็เผื่อเข้าไปแล้วกลับร่างคืนไม่ได้ไงมันก็อันตราย
เหรอถ้างั้น เราให้ลูกเราเป็นเจ้าหญิงอยู่อย่างนี้ไหมสวยดีไม่ต้องเข้าคืนหรอกเนาะ
ได้ ใช่
โอ้สวยดีอ่ะโอ้สวยมากเลยอ่ะ
เจ้าหญิงนี้สวย กล่องปริศนาเนี่ยเข้าไปแล้วอันตรายเดี๋ยวจะคืนร่างไม่ได้มันเลยเป็นอันตรายโอเคค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีกล่องปริศนามามาส่งที่บ้านเนาะเราเลยเล่นกันเนาะแต่ว่าเด็กๆห้ามเข้านะถ้ากล่องแบบนี้เขาเขียนว่าอันตรายห้ามเข้าห้ามเข้านะคะไม่ดีนะคะเด็กๆฝากเด็กๆทุกคนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปราง
ใช่ ให้น้องเฌอปราง
ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อันตรายห้ามเข้า
อ่ะ
จะไปจะไปหยิบไข่ทำไม
พ่อเป็นไร
อืม อืมไป ไป
เป็นตุ๊กแก
จะไปจะพูดทำไม ถ้าเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่คืนร่างก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ เอาไว้
ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห